กองทัพไทเราตอนนี้ทำเอาหุนเซนตาเหลือกกันเลยครับคุณผู้ชมทีล่าสุดถึงกับตาลึงกันเลยครับกับ29ชาติเลือกเยือนไทยพร้อมกับผู้ปัญชาการทหารบกออกมาตอบประเด็นที่จะสร้างกำแพงแล้วเป็นการทุ่มงบ ปิดตายฟากฝั่งคํมเมซึ่งยังรวมไปถึงกระทรวงการต่างประเทศของเราครับก็ออกมามั่นอ,อกมั่นใจ100%เซนว่าไทายเราชนะแน่ในเวทีโลกพร้อมกับลั่นว่าไม่เคยกลัวคัมเมเลยโอ้โหงานนี้ฮุนเซนหงายท้องหงายไส้หงายหลังกันแน่นอนยิ่งตอนนี้มีข่าวออกมาว่าฮุนเซนนั้นเหมือนหมาบ้าครับที่ลอยแพรประชาชนและก็ สั่งจับคนที่เห็นต่างนั้นเข้าสังเตแบบหมดจดเลยโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนโดยเฉพาะเวทีทางการทูตเวทีสหประชาชาติเวทีของโลกซึ่งในตอนนี้ครับกองทัพของไทยเราก็เรียกว่าเนื้อหอมเป็นพิเศษเพราะล่าสุดเนี่ย ผู้ประชาการฐานสูงสุดครับมีการเปิดวงการประชุมอาเซียนชนแอปช็อตซึ่งจะมีการประชุมทั้งชาติพันาิศอินโดแปซิฟิกเอเชียใตย้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงสมาชิกนาโตแต่เวทีนี้ไทยของเราไม่มีการเชิญเขมรแต่อย่างใดตอกย้ําการยอมรับจากเวทีโลกแล้วจริงๆนะครับซึ่งการประชุมรอบนี้ ก็เป็นการหาหรือส่งเสริมภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีเปิดกว้างรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบนะครับบทบาทของอาเซียนเนี่ยเหมือนจะเป็นการต่อต้านพฤติกรรมที่อันตรายต่อภูมิภาคนะพร้อมกับได้มีการเชิญผู้บัญชาการฐานสูงสุดของแต่ละเหล่าทัพแต่ละประเทศเนี่ย29ประเทศเข้าร่วมการประชุมนี้ด้วยโดยหลักๆครับก็เป็นสมาชิกนาโตก็มีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยซึ่งก็ยังรวมถึงสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย นิวซีแลนด์แคนาดาอินเดียฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียบังกลาเทศกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามบรูไนมองโกเลียครับปาปัวนัวกินีปากีสถานเนปาลศรีลังกาและก็สิงคโปร์ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย29ชาติแต่สิ่งนี้มันพิเศษที่สุดแล้วที่ผมบอกว่า เราได้การยอมรับจากเวทีโลกนั้นก็คือการประชุมครั้งนี้ครับมันก็มีรายงานออกมาว่าพบบอเหล่าทัพของกัมพูชานั้นไม่ได้มาเข้าร่วมเพราะฝ่ายไทยเราเห็นว่าเป็นช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยจึงไม่ได้เชิญมาร่วมวงในครั้งนี้แล้วการประชุมครับหลายประเทศเองก็ได้สอบถามถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยกับคขมรนซึ่งไทยของเราก็ได้ใช้เวทีนี้แหละครับในการส่งข้อมูลที่เป็นความจริงไปยังนานาประเทศที่เข้าร่วมประชุมถือว่าเป็นประเทศใหญ่มากนะครับทั้งสมาชิกนาโตเนี่ย ตัวแทนจากนาโต้แล้วก็มีอเมริกาอินเดียแบบนี้โอ้โหเป็นประเทศที่มหาอำนาจทั้งนั้นเลยอย่างเราเนี่ยเลยใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างเช่นเรื่องของทหารเรื่องของประชาชนไทยเราถูกทำร้ายมีการลักลอบวางทุนระเบิดโดยก็ยังมีการขอร่วมมือจากหลายประเทศเนี่ยให้ สนับสนุนเข้ามาเก็บกู้ทุนระเบิดที่ฝ่ายขเมนวางไว้ในดินแดนของไทยพร้อมกับย้ำว่าไทยจะต้องสื่อสารอย่างมืออาชีพบนข้อเท็จจริงที่มีอยู่โอ้โหมันเป็นสิ่งที่ประจานขเมนแบบโดยตรงเลยนะครับกับการเก็บกู้ทุนระเบิดที่บอกว่าขเมนมาวางเอาไว้เนี่ยแล้วก็ขอให้นานา,นาอารยประเทศที่เข้ามาร่วมประชุมทั้ง29ชาติเนี่ยร่วมมือมาเก็บด้วยกันเพื่อที่จะได้เห็นข้อเท็จจริงกันสักทีเป็นการใช้เวทีการประชุมนี้สร้างประโยชน์อย่างแท้จริงให้กับประเทศไทยของเราแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ การทหารสูงสุดของไทยเรานั้นได้มีการพูดถึงการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยคขมรเหมือนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปอย่างมากแล้วนะครับก็มีการบอกว่ากองทัพเนี่ยกำลังพิจารณาและนําไปปฏิบัติทั้งในส่วนของภาคที่1และก็ภาคที่2โดยเมื่อวานนี้เนี่ยได้ให้เสนาธิการลงพื้นที่บ้านหนองจานและก็สื่อสารออกมาอย่างชัดเจนว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็น,นดินแดนของไทยเราและก็จะต้องมีการสร้างกําแพงที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องประชาชนและก็ป้องกันการการุกรานจากเขมรและก็ยังยืนยันว่า จะสนับสนุนทุกภารกิจและการกระทาของกองทัพอย่างแน่นอนเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งแนวชายแดนของไทยเรานี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่คืบหน้าไปเยอะมากเพราะทางกองทัพบวกเนี่ยมีแผนเหมือนกันครับที่เราจะสร้างกำแพงตรงบริเวณพื้นที่ยืนยันว่าเป็นเขตแดนไทยเรา100%อย่างบรินทีบ้านหนองจานเนี่ยตรงช่องสามเหลี่ยมมันเป็นพื้นที่ของไทยเราที่เขมรน,นั้นลุกล้ำพื้นที่เข้ามาถือว่าเป็นเรื่องราวที่ ผมใจฟูมากๆนะครับที่มีการอัปเดตล่าสุดออกมาแบบนี้กับทางฟากฝั่งกองทัพไทยเราส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับไม่ใช่เป็นแค่29ชาติเท่านั้นที่สนใจแนวชายแดนของไทยเราแต่วันล่าสุดนั้นในฟากฝั่งของญี่ปุ่นครับที่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็มีการเข้ามาพูดคุยกับฝั่งไทยเราเหมือนกันโดยเรื่องที่พูดคุยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการถูกพัฒนาขีดความสามารถทางทหารและก็ยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรวมไปถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับไทยเราด้วยส่วนแคนาดาเนี่ย ก็มาเหมือนกันนะครับมีการจัดทํา MOU เทคโนโลยีอวกาศ และก็ใช้ AI ในภารกิจทางการทหารซึ่งเราก็มีการต้อนรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นการยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนการฝึกและก็การศึกษารวมไปถึงการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นแล้วไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับญี่ปุ่นก็อย่างที่รู้การแข็งแกร่งมากถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นกองกําลังป้องกันตัวเองก็ตามการที่ได้เข้ามาพูดคุยการที่ได้เข้ามาสื่อสารในระดับผู้ประชาการสูงสุดเนี่ยเป็นเครื่องยืนยันการันตี นะครับว่านานาประเทศนั้นให้การยอมรับไทยเราจริงๆซึ่งก็ยังไม่ได้มีเป็นแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับฝั่งของเกาหลี ก็ได้ส่งทูตเนี่ยมาคุยกับบิ๊กเล็กรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยเราด้วยซึ่งเรื่องราวที่หารือกันครับก็มีสาระสำคัญที่สะท้อนถึงปัญหาตามแนวชายแดนของไทยเราแล้วเกาหลีก,ก็ย้ำว่าความสัมพันธ์ทางการทาหารร่วมกันที่มียาวนานมามากกว่า70ปีไทยเราก็ยืนยันมาตลอดว่าปฏิบัติการดยสันติวิธีนะแม้จะเผชิญกับการล่วงล้ำอธิบปตปยก็ตามทางการล่อว,วางทุ่นระเบิดพฤติกรรมยั่วยุและข้อมูลที่บิดเบือนจากฝั่งเขมรในขณะเดียวกันครับมันก็มีอยู่บางช่วงบางตอนของการสนทนา นะที่ตอกย้ําถึงความแน่นแฟ้นทางทหารกับเกาหลีใต้ตั้งแต่การที่ไทยเราส่งทหาร1,000 0คนไปร่วมในสงครามเกาหลีเมื่อ70กว่าปีก่อนนะครับก็มีทหารกล้านเนี่ย1น9านายนะที่เสียสละชีพซึ่งเป็นเกียตรติประวัติที่ชาวเกาหลีนั้นยังคงให้การยกย่องและก็ขอบคุณอย่างต่อเนื่องผ่านอุสาวรีการเยี่ยมทหารผ่านศึกและก็ ฝ่ายเกาหลียืนยันพร้อมสารต่อความร่วมมือทุกด้านเลยทั้งการทหารเศรษฐกิจการศรึกษาและก็วัฒนธรรมโดยมีปฏิบัติการร่วมกันในหลายระดับนะครับเพื่อที่จะเพิ่มสถินภาพความมั่นคงและก็สันติภาพของภูมิภาพโดยรวมอย,อย่างยั่งยืนนี่ก็เป็นสิ่งที่เกาหลีนั้นยืนยัน,ยนชัดเจนออกมาว่าพร้อมร่วมมือทุกประการเลยครับทุกด้านด้วยนะไม่ใช่เพียงแค่ด้านเดียว มีทังด้านอา,นา,นานเรเศรษฐกิจการศึกษาและกวัฒนธรรมเอาละผมเองก็ใจฟูขึ้นไปอีกแล้วครับมีข่าวดีที่มาเดตให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแบบนี้บอกได้คําเดียวว่าขมิ้นตายอย่างเขียดนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าฮุนเซนเนี่ยจะกุมขมับแล้วหรือเปล่าเพราะอีกเรื่องราวหนึ่งที่อยากจับเดตมากๆก็คือล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับมีความมั่นใจแน่วแน่ว,ว่าชนะในศึกทางการทูตอย่างแน่นอนโดยก็เป็นท่านมาริสงเงียมพง์เลยครับที่ออกมาเปิดใจล่าสุด ก่อนที่จะออกเดินทางจากสวีเดนนั้นไปเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เพื่อร่วมประชุมกับคณะอนุสัญญาออตตาวาเพื่อนําข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างๆเรื่องของคำเมนวางทุนระเบิดสังหารบุคคล p m เอใหม่เนี่ยในเขตอธิปไตยของไทยเราหลายตัวหลายครั้งรวมถึงหลักฐานที่ฝ่ายทหารไทยนั้นตรวจพบบริเวณพื้นที่ภูมะเขือแล้วก็มีการเปิดใจออกมานะครับว่ามั่นใจในที่สุดไทยเราจะเป็นฝ่ายชนะเพราะฝ่ายทหารไทยเราเนี่ยยึดกติกาสากลกฎหมายระหว่างประเทศจบตีเฉพาะเป้าหมายทางการทหารเท่านั้น และก็ทําได้อย่างแม่นยาซึ่งก็ได้สัดส,ส่วนกับที่ขมรนโจมตีไทยเรามาส่วนที่ผ่านมาครับอาจจะดูว่าเกมการทูตของไทยเราเงียบๆและล่าช้านั้นก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันครับว่างานการทูตเนี่ยจำเป็นจะต้องทําแบบเงียบๆเพื่อชิงความได้เปรียบบางเรื่องพอพูดก่อนแล้วเนี่ยออกข่าวไปมันไม่เหมาะ แต่ว่ากระทรวงการต่างประเทศทํางานอย่างใกล้ชิดกับกองทัพเพราะมันเคยมีข่าวเหมือนกันว่าไทยเราจะไปเจนีวาเนี่ยทางเขเมรก็พยายามไปตัดหน้าไปก่อนเราแล้วซึ่งก็เป็นเหตุผลเลยที่เราต้องเงียบแล้วทางการต่างประเทศก็ชี้ชัดเลยครับว่าไม่ได้กลัวฝั่งของเขเมรเลยเราเปิดแต่เรื่องจริงและก็มั่นใจว่าไทยเราจะชนะอย่างแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันออกมาก100%จากกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับก็ยิ่งทำให้ผมใจฟูขึ้นไปอกีกมันเป็นวันอะไรกันครับคือมีเรื่องดีหลายตัวหลายเรื่องกับฝั่งเอาไทยเราเลย ที่จริงความได้เปรียบเยอะมากกับสถานการณ์ตามแนวชายแดยนตอนนี้และมันก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้อีกนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ล่าสุดนั้นฝั่งไทยเราก็มีการนําคณะ ผู้แทนทางการทูตจากสหภาพยุโรปเนี่ยลงพื้นที่บริเวณโรงพรยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์หลังจากก่อนหน้านี้ครับในช่วงกลางเดือนเราได้นําคณะทูตผู้แทนองค์การระหว่างประเทศเนี่ยตามกรอบอนุสัญญาออตาวาลงพื้นที่เช่นเดียวกันแล้วต่อมาอีก2วันครับสาภาพยุโรปเนี่ยให้ความช่วยเหลือแก่พลเรือนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นจํานวนเงิน7จ็ดแสนยูโรครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ26.5ล้านบาทอันนี้คือช่วยเหลือประชาชนชาวไทยเรานะครับที่ทาง องค์กรระหว่างประเทศตามกรอบรูปสัญญาออตตาว่าเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือมาหลังจากเราพาลงพื้นที่บริเวณโรงพยาบาลและก็ตรงเซเว่นซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่การันตีแล้วครับว่าองค์กรหลายองค์กรองค์การหลายองค์การรวมถึงคณะทูตจากหลาย,าลาย,ลายๆชาติเนี่ยเขาเห็นพ้องตรงกัน ว่าเราโดนจริงๆครับเขมรนมันทําร้ายพลเรือดือนไทยเราจริงๆไม่งั้นเนี่ยเขาไม่ให้ความช่วยเหลือมาแบบนี้แน่นอนที่ล้านบาทมันไม่ใช่น,น้อยๆเลยได้เห็นภาพจริงได้ความเสียหายจริงเนี่ยยิ่งตอกย้าไปกันใหญ่ส่วนทางฝั่งฝั่งเขาเมรนตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับหุนเซนอาจจะวูบเลยก็ได้เพราะล่าสุดรัฐบาลเขมรปล่อยลอยแพจิตแรงงานครับก็มีการสารภาพออกมาอดอยากหมดไส้ ไร้งานทําในเขมรจึงตัดสินใจเนี่ยมาตายเอาดาบหน้าที่ประเทศไทยเราก็เป็นการลักลอบทะลักเข้าไทยเราอีกแล้วถ้าเกิดให้นับรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะมี 1- 200รายได้ที่พยายามฝ่าแนวกั้นขตดแดนนั้นเข้ามาที่ฝั่งไทยเราโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นบริจังหวัดสะแก้วครับที่กองร้อยดนานพไทยเราสามารถสกัดจับแรงงานต่างด้าวกัมพูชาได้ถึง7คนครับเป็นชาย3หญิงสและก็คนติดตามอีก1คนขณะกําลังลักลอบเข้ามาบริเวณบ้าน่าศึกหมู่หาตำบลผ่านศึกซึ่งห่างจากแนวชายแดน แค่200เมตรเท่านั้นแล้วจากการตรวจสอบก็ไม่พบเอกสารใดๆเลยก็เลยมีการควบคุมตัวโดยทั้งหมดเนี่ยให้การสารภาพออกมานะครับว่าได้เดินทางมาจากบ้านเกาเบยอำเภอมาลายจังหวัดบันเตียเมินเจยเนื่องจากพอกลับประเทศไปแล้วไม่มีงานทำครับรัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ได้จัดหางานให้จึงตัดสินใจลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเราเพื่อหางานรับจ้างในไร่อ้อยอย่างเช่นการใส่ปุ๋ยตัดอ้อยและก็ถากหญ้าซึ่งกลุ่มแรงงานนี้ครับให้การเพิ่มเติมอีก ว่ามีนายหน้าชาวไทยเนี่ยเป็นผู้ประสานงานกับการเข้ามาในรอบนี้พร้อมกับมีการตกลงค่าจ้างไว้ที่คนละ300บาทต่อวันแต่สุดท้ายเนี่ยโดนจับกลุมก่อนและก็ส่งดำเนินคดีดต่อไปนี่แหละครับก็คือความจริงจากทางฝั่งคนกัมพูชาเองขนาดอยู่ในประเทศของตัวเองกลับไปแล้วไม่มีงานทำเนี่ยแล้วฮุนเซนจะอยู่เป็นสุขได้อย่างไรตอนนี้ฮุนเซนไม่มีทางเลือกครับถ้าเกิดเจรจาไปแพ้เนี่ยเราก็ยึดยึดทุกอย่างด้วยแล้วแรงงานจะไปไหนแรงงานก็ะลักอยู่ตรงนั้นเรียกว่าสาภาพของประเทศเนี่ย ถ้ามองภาพรวมใหญ่ๆนะอาจจะล่มจมเลยก็ได้ในยุคข,ของคุณเซนยุคนี้แต่มันก็มีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าเขาจนตรอกแล้วอาจจะเปิดศึกรอบด้านกับไทยเราอันนี้ก็ต้องแวดระวังไว้ให้ดีจะไปเชื่อใจขมิ้นไม่ได้นะครับพร้อมที่จะแหวกัดไทยเราได้ตลอดยังไงก็รออัปเดตติดตามความคืบหน้าตลอดแนวชายแดนกันได้ส่วนในคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเด็นอยางไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดตักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย